แม่ครับ แม่เป็นไงบ้างครับ
พี่บอส พี่มาพอดีเลย งั้นพี่ช่วยดูแลแม่ต่อหน่อยนะ แม่บอกว่าอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวนะ ให้พี่เป็นคนพาแม่ไปเข้าห้องน้ำเหรอ
นี่ฉันว่ามันไม่เหมาะหรอกนะ บอสเขาเป็นผู้ชาย
ทำไมมันจะไม่เหมาะล่ะคะแม่ ลูกชายดูแลแม่มันก็เป็นเรื่องปกตินี่ หนูไม่ว่างอ่ะ พอดีว่ามีนัดทำเล็บไปละ ไปก่อนนะ
นี่ดูแฟนแกสิแกหาแฟนภาษาอะไรเนี่ยฮะ
คุณพยาบาลครับ ผมมีเรื่องให้ช่วยหน่อยครับ
ไหนข้าวเที่ยงฉัน
อ๋อ พอดีว่าหนูขี้เกียจอ่ะ ก็เลยไม่ได้ทำ
อ้าวแล้วฉันจะกินอะไร ฉันอายุห้าสิบกว่าแล้วจะให้กินอาหารขยะพวกนี้งั้นเหรอ
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะคะ ไออาหารขยะพวกเนี้ยหนูทำไว้กินคนเดียว ส่วนแม่ถ้าอยากจะกินอะไรอ่ะ แม่ก็ไปทำกินเองสิ หรือไม่ก็โทรบอกลูกชายคนโปรดของแม่ก็ได้
นี่แก
เบาๆหน่อยค่ะ หนูดูซีรีส์อยู่
โอ้ย ตั๊ก โอ้ย ช่วยนวดให้แม่หน่อยสิแม่ปวดหลังอ่ะ
ได้ค่ะแม่ พี่บอส แม่ปวดหลังอ่ะ พี่ช่วยกลับมานวดให้แม่หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ย นี่แกทำบ้าอะไรจะโทรหาบอสเขาทำไมเหรอเขาทำงานอ่ะแกไม่รู้หรือไง
แม่ก็มีลูกไว้เพื่อใช้งานไม่ใช่หรอคะ จะทำงานแล้วมันยังไงอ่ะ สุขภาพของแม่มันต้องสำคัญกว่าอยู่แล้วนี่
นี่แกโอ้โอ้ย
ไม่เป็นไรค่ะแม่ เงินสองหมื่นน่ะ ถือว่าหนูให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันนะคะ แค่นี้นะคะ
นี่ แกเป็นสะใภ้ภาษาอะไร เวลาจะซื้อของอะไรเนี่ยก็ไม่เคยนึกถึงฉันอยู่แล้วแถมวันเกิดฉันก็ไม่เคยให้ของขวัญอะไรเลยแต่นี่อะไรที่กับแม่ของแกเองเนี่ยแกให้เงินตั้งสองหมื่นแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่า
แม่ ก็แค่เงินสองหมื่นเองอะแม่จะอะไรกันนักกันหนา ถ้าแม่อยากได้มากอะแม่ก็ไปขอพี่บอสเอาสิ
บอส แกต้องจัดการให้แม่นะตั๊กพูดกับแม่แบบนี้ได้ยังไงอ่ะแม่จะไม่ทนแล้วนะ
แม่ครับ ผมคงแก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนกันน่ะ แม่จำไม่ได้หรอครับ แม่เป็นคนพูดเองว่าต่อไปนี้แม่จะไม่พึ่งพาลูกสะใภ้อีกเด็ดขาดอะ
อ่ะ กินข้าวนี่แหละวันนี้บอสเขาไม่อยู่ก็กินกับข้าวเหลือนี่แหละ
กลับมาแล้วครับ
ทำไมกลับมาตอนนี้ล่ะไหนบอกว่าจะไปกินเลี้ยงที่บริษัทไม่ใช่หรอ
ผมปฏิเสธไปแล้วครับแม่ผมอยากกลับมากินข้าวกับตั๊กที่บ้านนะครับ แม่ครับแล้วทำไมไม่เอาของเหลือจากเมื่อวานให้ตั๊กกินอ่ะ ตั๊กท้องอยู่นะครับแม่ตั๊กควรได้กินอะไรที่มีประโยชน์มากกว่านี้
ก็แม่เห็นว่าเวลาทำเยอะกินเหลือมาแม่ก็เสียดายอ่ะอีกอย่างกับข้าวเหลือเนี่ยแม่ก็อุ่นแล้วตั๊กเขาก็กินได้เออแล้วลูกกลับมาเนี่ยไม่บอกแม่ก่อนเลยเอางี้แม่เนี่ยหมักซี่โครงหมูไว้ให้แล้วเดี๋ยวแม่ไปทอดให้นะลูกเอาไหม
กลับมาแล้วครับ เอ้าที่รักทำไมถือของหนักขนาดนี้เนี่ยหนูท้องโตใกล้จะคลอดแล้วนะแล้วแม่ไปไหนเนี่ย
อ๋อ คือว่าแม่ไป
มาแล้วจ้า
แม่ครับทำไมแม่ปล่อยให้ตั๊กอยู่บ้านคนเดียวเหรอครับตั๊กท้องอยู่นะถ้าเป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไงอะแม่
ก็แค่คนท้องอะแม่เคยท้องมาก่อนแม่รู้ดี เฮ้ย อันเนี้ยแม่ซื้อมาฝากพ่อเป็นของบำรุงนี่ส่วนอันเนี้ยเป็นของลูกบอสแม่ซื้อมาให้นี่สองอันเลยนะ <laughs> นี่ส่วนอันนี้เป็นของน้องสาวแกแม่ซื้อมาให้สองอันเหมือนกันพรุ่งนี้น้องสาวแกจะกลับมาแล้วแม่ก็เลยซื้อให้เป็นของขวัญไงล่ะ
แล้ว ของตั๊กล่ะครับแม่
ฟังนะบอส ตั๊กเนี่ยเขาเป็นคนนอกไม่ต้องดูแลดีมากก็ได้
จะเป็นคนนอกได้ไงครับแม่ตั๊กเป็นเมียผมนะครับตั๊กนี่แหละจะดูแลแม่ตอนแก่ชราครับ
แม่มีบอสอยู่ทั้งคนแม่ก็ต้องพึ่งพาบอส จะไปพึ่งพาสะใภ้คนนอกทำไม
ตั้งแต่ตั๊กแต่งงานเข้าบ้านเรามา แม่ไม่เคยช่วยเหลืออะไรตั๊กเลย แม่เอาแต่พูดว่าพึ่งลูกชายคนเดียวก็พอแล้ว ใช่ครับแม่แม่พูดถูก แต่สุดท้ายผมเองก็ต้องพึ่งตั๊กอยู่ดีอ่ะ แม่ลองคิดดูนะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ในบ้านเราอ่ะ มีเรื่องไหนบ้างที่ไม่ต้องพึ่งพาตั๊ก เพราะผมเองก็ต้องทำงานตั๊กมีหน้าที่ดูแลบ้านแล้วแม่จะพูดว่าไม่ต้องพึ่งพาตั๊กได้ยังไงกันนะครับ
ตั๊กเนี่ยเขาเป็นเมียของแกส่วนฉันเนี่ยเป็นแม่ของแกไม่ว่าแม่จะทำตัวดีหรือไม่ดียังไงอะตั๊กก็ต้องปฏิบัติตัวที่ดีต่อแม่สิมันถึงจะถูก
แม่ครับ แม่ตื่นสักทีเลยครับ ผมขอถามอะไรแม่หน่อย แม่จะทำดีกับคนที่ไม่เคยทำดีกับแม่ไหมครับ
อ้าวแล้วทำไมแม่ต้องทำดีด้วยอ่ะ
ก็ใช่ไง แม่เองก็รู้นี่ครับ แม่ลองคิดแทนตั๊กดูนะ ตั๊กจะทำดีกับแม่ทำไม ในเมื่อแม่ไม่เคยทำดีกับตั๊กเลย
ตั๊ก แม่ขอโทษนะ ที่แม่ทำไม่ดีกับหนูอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่
แม่สัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย แม่จะรักหนูแล้วก็ดูแลหนูให้ดีมากขึ้น
ค่ะ หนูรักแม่นะคะ เหนือการมีผัวที่ดี คือการมีแม่ผัวที่ดีกับเรา